ระหว่างที่รอ รออ่ากับข้าวนะ เดี๋ยวเราจะไปร่อนที่โรงเรียนแป๊บนึงนะ สักห้านาทีเดี๋ยวมานะ ไป นี่ตรงนี้ก็มีร้านค้าด้วย โอ้บ้านหลังนี้ ตอนมายังไม่เห็นเลย นี่ไม่เคยไปเลยสักทีอ๋อ เย็นมาก ชอบชอบชอบ นี่ทำบ้านหลังนี้มาเมื่อไหร่ก็เห็นนะตรงนี้เย็นมาก ชอบมาก มาเมื่อไหร่ก็คิดถึงนะ หมู่บ้านภูขัด มาเมื่อไหร่ก็น่าอยู่ มาเมื่อไหร่ก็ไม่เบื่อนะ แต่แต่มาไม่กี่วันหรือไม่หรือมาไม่นานนะ มาสัก วันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าแต่ถ้ามาอยู่ก็ไม่ไหวนะ มาอยู่ที่นี่ไม่มีตังค์ใช้ ไม่มีไฟฟ้าใช้ แต่ว่า แล้วก็น้ำ ก็ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่มีใช้มั่ง ไป เย็นมาก ถึงแล้วนะ